เห็ดอีหยัง
เขาเขาเอิ้นเฮ็ดตับแก่ เฮ็ดเฮ็ดเขาเอิ้นอีหยัง นี่มันไม่ดอกใหญ่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเพ็ญบ้านนา ชาแนลนะจ๊ะ สิพาเข้าป่าเก็บเห็ดด้วยจ้ะ ใช่
อืม
เขาเรียกเห็ดอะไร ฮะ เห็ดหยังนะ เห็ดเพิง
เนี่ย
โอ้ยนี่พี่น้องจ้า
แม่นบ่
เออเห็ดเพิงพี่น้อง
เดี๋ยวพอดอกนึงเลยบ่ได้มาหาบ่
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้วจ้าเห็นแล้ว อืม หัวเขียวอยู่ ถือว่าเป็นนิมิต นิมิตไม้อันดีจ้ะ มัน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  เห็ดใครล่ะ ก็เห็ดฉันไง คือแล้วอีหยังล่ะนี่ คือแล้วคือแล้วคือแล้ว จุ๊บ เห็ดไข่บ่ฝนนี่ แม่นบ่วะ แม่นแม่นแม่น เนาะ
นี่แม่นั่นแหละ
แม่นวะ
อุ้ยเขามาเคลียร์เฮ็ดไทยเหรอ
เออ มันต้องมีลูกมีอันนี้มันละ
อุ้ยเขาเคลียร์แตกวะ
แม่น
อย่าเพ่นเคลียร์บ่หรือมันโผล่
ไม่ไม่มันโผล่
เอาเขาคือเคลียร์
เขาเอิ้นหน่วยหยังจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เขาป่าหาเห็ดเห็นหลายหลาย อืม เป็นหน่วยหยัง บอกเคยนะ พี่น้องข่อยแล้วว่ามันข่อยพอของดี อืม ดอกบักใหญ่ นี่อันนี้ได้เฮ็ดใหญ่ อันเดียวกันแต่ สีสวยเนาะ แต่มันกินไม่ได้ มื้อนี้มาสองคนเด้อพี่น้อง หมุนป่าหมุนดงไป หากินของป่า ดอกเข็มป่าบ่
รักที่ไหน
อืม
ดอกแบบนี้
นี่คืองามแท้
สีงามดี
ส่วนมากจะบ่ค่อยเห็นเลย
สอนได้
ฮะ ใช่อ๋อฝุ่น เอาธรรมชาติในป่ามาฝากจ้ะ หยังบุญ
อู้พี่สองตัว
มีลูกเฮ็ดไข่พี่น้อง คาดว่าอีกประมาณมื้ออื่นเนาะ
อืม
มื้ออื่นมื้ออื่นสิใหญ่ จงไว้จงไว้จงไว้เพิ่น ให้ว่าเฮาอันนี้เฮาก็มาทันมื้ออื่นเช้า ทันเพิ่นบ่บุ
อืมพอแหมาเด้อ
พุ่นน่ะโอ้ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย อืม กำลังจุกูจิกิ
โอ้โห
นี่ไข่กำลังออกเนาะ ใช่นี่บ่
แม่น
เฮ็ดอีหยัง
คือเขาเขาเอิ้นเฮ็ดตับกล้วย ไอ้สีขาวเอิ้นอิหยัง มันว่ามันดอกไงที่ข้อมือ ไปมัน
โอ้ย ดำปานนี้เพิ่นสิไปเห็นเนาะ เฮ็ดหยังก่อนนี่
เฮ็ดหยังหือ
เฮ็ดเหมือนเมื่อกี้นี่แม่นบ่
แม่นแม่นดอกไงมัน
เฮ้ย ขาคือดำแท้
อืมนี่แหละ
นะ เออแต่แสบเนาะนะ
ถ้ามันใหญ่กว่านี้อีกเด้
ได้สองดอกแล้วพี่น้อง ปวกปวก อือแม่นอยู่ตัว แม่นอยู่ เอ้ามันคือเปลี่ยนสีแนวนี่
มันดอกใหญ่เดี๋ยว
เหรอ เออมันสิเฒ่าแล้วบ่
หือจะให้ให้
อืม
นั่นเลียวแม่
แปลว่ากินได้พี่น้องมันมีแปลวมีแมง อืม เห็ดปวกพี่น้อง เบิ่งสิเห็นหมูมันบ่ เออบ่แม่นดอกเดียวบ่เนาะบาดนี้ แม่นบ่ล่ะ อือ เบิ่งจิ้มเบิ่งกันนะ ขาคือบ่แม่นอุ้ยแม่นค่ะพี่น้องก็จ้า อ้ายดอกหนึงก็ได้ ดอกหนึงก็เอา เห็ดปวกฝน
นี่ดูดอกนี่
อืม
โอ้ย
อู้ ยัง นี่ เท่าก็เอาตัว ห่วยเฮ็ดจังได๋มาพอกันบัดเฒ่า
แสดงว่าอัน
อืม
ที่เป็นรถตา
นี่ ตาเขาบ่ดีคือตาเขาดอก
มันดอกคู่ นี่หนึ่งดอก
ใช่ โอ้ยนี่ นี่ยังก็ นี่ปวกเราจ้ะ โอ้ยพอมองละเฮ็ดก็บ่โอ้ย มองละดอกก็บ่พอเป็นหมู่เป็นหยังน้ำเพิ่นแน่เนาะ มา โอ้ย นี่ดิ คุณฝน ใช่ไหมล่ะ มันใช่ไหมล่ะ อุ้ยพี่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  ฝนมันเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดเพิง ไม่รู้เอาไปก่อน น้องใหม่
ที่มาอย่างไร
เฮ็ดหยังก่อนนี่แม่ป่า
เอาน้ำใหม่
แม่ป่าเฮ็ดหยังก่อนนี่
เฮ็ดตับข่วย
ฮะ
เฮ็ดผึ่งตับข่วย
เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงตับกล้วย
ตาข่วย
ไปสองหลอดจ้ะ นี่ก็ได้เฮ็ดไข่
เกือบแม่นข่อยเมียก่อนได้พอจะห้วนแล้ว
นี่ก็เฮ็ดเพิงเพิ่นว่า
เอา
ได้เฮ็ดไข่พอได้มาปนอยู่จ้ะ
อ่อนเดียวก็กินบ่เบิด
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศ การเก็บเห็ดในป่ามาฝากค่ะหากินหาอยากตามธรรมชาติ บ้านเฮาเนาะ ก็ได้ทั้ง บรรยากาศได้ทั้งเห็ดเอ่อพิษเห็ดบ่พิษเห็ดกินได้เห็ดกินบ่ได้เอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า